ฮัลโหลเอาทำไมไม่ตอบ อ๋อ อยู่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช้โทรศัพท์กี่เครื่องคะ
ห้าเครื่องค่ะ
ห้าเครื่อง ไหนมีรุ่นอะไรบ้างขอดูหน่อย โห
มี oppo
โชว์โชว์โชว์กล้องหน่อย
oppo นะคะ แล้วก็ Xiaomi 11 Lite 5G
ค่ะ 11 Lite รุ่นสมัยพระเจ้าเห่าแล้วค่ะ ตั้งแต่เข้าทำงานใหม่ๆiPhone
อันนี้16 Pro Max
16 Pro Max ค่ะ
นี่14 Pro
iPhone 14 Pro ค่ะ
แล้วก็ Gen 10 เอ้ยไม่ใช่ Gen 10
iPad Gen 10 ด้วยเป็นไงล่ะ เจ๊มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเองนะคะ ลูกน้องมี 5 6 เครื่องค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ
ทำงานค่ะ ออนไลน์ค่ะหลายอย่างค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ หลายอย่างค่ะ งานเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะ เยอะมากเลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ใช้โทรศัพท์กี่เครื่องคะ
สอง iPhone 10 iPhone 10 Realme 4 55
iPhone 10 iPhone X ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ เอาไว้ทำอะไรคะสอง
ออนไลน์ TikTok
โอเค ฝากร้านหน่อยค่ะ อยู่ร้านอะไรคะ
อยู่ไหน MK Mobile
เออ เป็นไงล่ะ โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
มาดูมุกกันบ้างนะคะว่ามุกใช้รุ่นอะไรนะคะ S25 Ultra นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ใช้ iPhone ไม่เป็นเลย ลูกน้องใช้ iPhone ทุกคนเลยงงมาก ไว้รอบหน้านะคะ ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับร้าน MK Mobile นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปรีวของเรานะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ถูกใจเพจ ติดตาม TikTok ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย